บทความของพอจอยกล่าวถึงโปรเจกต์ต่อไปของอาร์เนอร์ สล็อต อันดับแรกลิเวอร์พูลเซ็นฟริมปงเข้ามา คือการเติมความเร็วความสด ซึ่งลิเวอร์พูลมีแบรดลีย์อยู่แล้วก็จริง แต่ฟริมปงคืออีกมิติทางเลือกของการเติมความสดใหม่ อันดับ สอง ยกระดับการสร้างสรรค์เกมรุกตัวฟริมปงเองมีเกมรุกที่ดี มีการเข้าทำที่ดี แต่ลิเวอร์พูลต้องการเติมเต็มด้วยเทคนิคชั้นเชิง อย่างเวียสจึงดึงตัวเวียสเข้ามา มาเพื่อบัญชาเกมรุกเป็นตัวสร้างสรรค์โอกาส ดูได้จากสถิติจำนวนการแอสซิสต์ของเวียสสองปีหลังใน ห้า ลีกใหญ่ของยุโรป เวียสเป็นอันดับ สอง รองจากโมซาร่า ซาร่าทำแอสซิสต์ไปทั้งหมด ยี่สิบแปด ครั้ง เวียสทำแอสซิสต์ไป ยี่สิบสาม ครั้ง เวียสเป็นจอมเทคนิคเลี้ยงกินตัว เป็นอันดับ สี่ ของ ห้า ลีกใหญ่ และเป็นตัวสร้างสรรค์โอกาสจาก open play เวียสเป็นอันดับ ห้า ของยุโรป จากแนวทางเห็นได้ว่าอาร์เนอร์ต้องการครอบครองบอลในเกมรุกให้มากขึ้น และเพิ่มโอกาสเพิ่มแนวทางการสร้างสรรค์โอกาสที่ใหม่ขึ้น การเข้าทำประตูที่หลากหลายยิ่งขึ้น นี่คือลิเวอร์พูลในเวอร์ชั่นที่ดีกว่า เร็วกว่า และสร้างสรรค์ให้มากกว่าเดิม